สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของพ่อชัยครับในงวดของวันที่ 1 มีนาคม 68 เนาะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับ คุณพ่อชัยก็บอกผมว่าคุณพ่อได้แนวทางความฝันแล้วครับแล้วก็คุณพ่อก็นัดให้ผมมาหาที่ทุ่งนาเนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับฟังรับชมความฝันของพ่อชัยด้วยกันเนาะครับ ครับพ่อสวัสดีครับ
อ่ะมีเรื่องไส้เหลือมดีกว่า
ครับโอ้เลขของพ่อเข้าอีกแล้วเนาะครับ
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเลขของพ่อชัยครับ เข้าคลิปโค้งสุดท้ายครับเข้าตรงๆเลยครับ
ครับ
ที่พ่อชัยฝันเห็น หน้ามันบ่ครับพ่อ
พ่อลุงผู้เพิ่นเคยให้อาหารการกินให้พวก
พ่อลุง
นั่นล่ะเครื่องนุ่งห่มตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ครับ
ครับนั่นล่ะ
เป็นมาหาครับแต่มาขอ เครื่องนุ่งห่มเนาะพ่อเนาะแล้วก็อาหารครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เพิ่นก็นำกลับไป
แม่น
เฮ็ดกินอยู่บ้านของ พ่อลุงเนาะครับ
ครับผม
หลังจากนั้น คุณพ่อชัยคิดว่าน่าสิเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แน่นอนเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างครับท่านผู้ชม
ครับ แม่น
หลังจากนั้นคุณพ่อชัยก็เลยไปเบิง หลังจากที่ฝันแล้วครับแล้วก็เลยไปเบิงสถานที่ตรงนั้นก็เห็นบ้านเลขที่ ยังคงติดอยู่
แม่น
บ้านหลังนั้นคือเก่าเนาะพ่อ
แม่นบ้านเลขที่50หมู่2
ครับ ก็ออกตรงๆเนาะ
<laughs> ออกตรงๆแล้วครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็อายุของเรากับคุณพ่อชัยก็เอาศูนย์มาใส่
แม่น
ก็เข้า0550คือกัน
ครับผม
ครับ ก็คือเน้นๆให้ในโค้งสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมที่ผ่านมา
ครับ
คุณพ่อชัยก็งวดก่อนก็เข้า51เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อายุของพ่อครับ
ครับ
ก็ถือว่าฝันแม่นมากๆครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้เนาะครับมี FC หลายท่านครับคอมเมนต์เข้ามารอติดตามความฝันของพ่อชัยครับ ผมก็เลยโทรมาหาคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเมื่อคืนนี้ครับหลังจากที่สวดมนต์เสร็จก็ฝันแล้วเนาะครับ
แม่นครับผม
ครับ จะให้คุณพ่อเว้าเลยเนาะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ฝันว่าจังใดแน่ครับ
อันพอดีพ่อนั่นไปจังหันเช้าๆเนาะไปจังหันบางทีพ่อบ่ได้ไปเพียรพ่อก็สิไปจังหันแต่เช้าอะนะไป
ครับ อืม
จังหันไปวัดไปอันนี้แต่เช้าแต่พ่อก็ เฮ็ดปฏิบัติมาช่วงนี้พ่อก็สิ เริ่มทำความสะอาดแจกันหน้าพระพุทธรูปแน่ล้าง ทำความสะอาดเช็ดปัดกวาดในวัดในวาในพระพุทธรูปแน่แต่ละวัดแต่ละจุดที่พ่อไปก็ บ่ว่าสิเป็นหม่องใดก็สร้างที่มีพระพุทธรูปอยู่ก็ถือว่า มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่หันพ่อก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำแจกัน ไปล้างแจกันออกเอาน้ำเก่าทิ่มเอาน้ำไม้ใส่เอาดอกไม้ไม้ใส่ถวายน้ำจุดธูปอธิษฐาน
ครับ
ไปวัดไปว่าพ่อก็เฮ็ดประจำของพ่อนั่นนะแต่ว่ามันมีเข้ามาแต่ว่าขณะที่พ่อไปเฮ็ดนี่ล่ะ เมื่อคืนพ่อกลับมาบ้านพ่อได้มานอนฝันว่า มีผู้เฒ่า กับเด็กน้อยอะนะหมายถึงว่า คันเว้าคนโบราณเพิ่นว่าผีย่างามกับอ้ายผีน้อยเว้าจังซี่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นนี่สิคอยไปซอยเหลือคนที่ ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเป็นคนที่มีเรื่องมีราวโน่นนี่นั่นท่านสิเข้าไปซอยเหลือนะย่างามผู้นี้นั่นน่ะ มานี่พ่อไปจังหันนั่นพ่อได้ลบมาฝันว่า ผีน้อยกับย่างามนี่ ไปนั่งอยู่ข้างๆพระขณะที่พ่อนั้นล้างแจกันนะก็ถวายจังหันพระเพิ่นก็สันเขาอยู่นั่น
ครับ
พ่อก็เลยไปล้างแจกันทำความสะอาดแจกันในหน้าพระพุทธรูป บัดนี้พ่อล้างน้ำแจกันแล้วพ่อเอาน้ำไม้ใส่เอาดอกไม้ไม้ใส่พ่อจุดธูปอธิษฐานนั่นน่ะ มีกุมารน้อยผู้หนึ่งชี้มือไปว่าให้พ่อจุดเทียนอันธูปไม้แหน่ธูปมันบ่ไหม้ ให้พ่อจุดไม้แหน่หมอก็เว้าจังซี่อะนะ พ่อก็เลยแหงนไปเห็นธูปก็ธูปบ่ไหม้อีหลี ธูปบ่ไหม้พ่อก็เลยจุดใหม่ขณะที่พ่อจุดนั่นธูปมันก็ไหม้ไปไหม้ไปนะธูปไหม้จนสิเบิด พ่อก็บ่ได้สงสัยหยังพ่อก็หันมาทางเด็กน้อยกับย่าขณะที่พระเพิ่นนั่งสันอยู่นั่นเด้ อันนี้มันเป็นความฝันได้ขนาดพระนั่งสันกับเด็กน้อยกับย่านั่งอยู่นั่น ว่าให้เบิ่งพ่อแนมไปเบิ่งธูปแนมไปเบิ่งธูปพ่อก็เลยยับไปใกล้ๆธูปมันไหม้เบิดบัดนี้ ไหม้เบิดพ่อไปเห็นเลขนั่น186เห็นเลขนี่ที่ธูปมันไหม้ขณะที่ผีน้อยนี่ชี้มือไปหาธูปที่พ่อจุดนั่นนะ
ครับ
นั่นล่ะ วันนี้พ่อก็เลยว่าเอ๊ะมันสิเป็นจังไดหนอผีน้อยตัวนี้กับย่านี่พ่อก็บ่เคยเห็น เพราะว่าพ่อไปถวายจังหันสู่เช้านี่สิบ่มีโยมมาเด้สิมีแต่พระนั่งฉันอยู่ บ่จักองค์ แต่ว่ามื้อวานนี่พ่อไปจังหันแล้วพ่อกลับมาพ่อมานอนฝันว่า ผีน้อยได้ไปนั่งธรรมาสน์ล้อมขณะที่พระนั่งฉันแล้วบอกให้พ่อนี่ไปจุดธูปใหม่จุดธูปมองหน้าพระพุทธรูปนะ นั่นล่ะขณะที่พ่อจุดธูปใหม่เบิดในความฝันนั่นพ่อแนมเห็นเลข186ตามตัวตรงๆเลย เลขในธูปที่ว่าพ่อไปเปลี่ยนน้ำเจกัน อันนี้มันเป็นความฝันเด้ บ่แม่นเรื่องจริงแต่ว่าพอไปจังหันวันจวนสู่เช้าแต่ว่าพอมานอนฝันมื้อคืนนี่ นั่นล่ะ ฝันวังประมาณก่อนสิแจ้งเฮาเนี่ยล่ะ ก็จนได้ว่าโอ้ยเลขมันสิออกตัวนี้อยู่บ่เพิ่นก็ว่าโอ้ยก็สร้างมันถอให้พ่อเบิ่งในธูปเด้อเพิ่นว่าน่ะผีน้อยอะนะ
ครับ
ย่าแล้วก็ว่าปัญหามันออกก็เบิ่งเอาเด้อเลขนั่น เพราะว่าผีมันก็บ่ได้ฮู้เลขฮู้หยังได้เด็กน้อยเนาะมันก็ว่าเบิ่งเอาในธูปนั่นล่ะพ่อเบิ่งในธูป แต่ว่าในธูปนั่น <coughs> เน้นเลยว่าเห็นเลข186 สามตัวเบิ่งเกิ่งเลย
ครับ
แต่ว่าสีเขาบ่เขาบ่ฮู้แต่ว่าพอมั่นใจแฮงว่าเลขสามตัวนี่ยังแดงจึงคืงอยู่ในธูปนั่นเด้ในความฝัน
อืม
ครับมันก็เป็นเลขตัวนี้
ครับ ครับคือเลขตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับคือ186ครับ แล้วก็ระวัง189เนาะพ่อ
ครับ
6กับ9ครับท่านผู้ชมสำคัญมากครับแล้วก็อย่าลืมตัดเป็น2ตัวนำแน่ครับ
ครับ
1816 86 แล้วก็การ 89 กับ 19 ไว้ด้วยครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ อันนี้คุณพ่อก็ฝันเห็นเด็กชัดเจนเนาะครับ
ครับ ก็คือในความฝันนั่นล่ะอันว่าเด็กน้อยนั่นกุมารน้อยเพิ่นซี้ไปใส่แต่ธูปโตให้พ่อจุดนั่นล่ะก็เป็นตัวเลขตัวนี้ล่ะชัดเจนดีครับผม ครับ
ครับครับ สรุปเนาะครับ
ครับ
สรุปแล้วครับท่านผู้ชมครับ คือตัวคุณพ่อชัยนะครับ ฝันเห็น ก็คือเรื่องจริงเนี่ย คุณพ่อชัยได้ไปเปลี่ยนน้ำ ให้แจกันเปลี่ยนน้ำแจกันพระพุทธรูปเนาะครับ
แม่น
แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาฝันครับท่านผู้ชม พอมาฝันก็ฝันเหมือนกับว่าตัวเองได้กลับไป สถานที่ใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่เป็นลักษณะแบบเดิมครับ ก็คือพ่อชัยไปเปลี่ยนน้ำอยู่ที่แห่งหนึ่งครับ แล้วก็ไปเจอผู้หญิง คนแก่คนหนึ่งแล้วก็เด็กคนหนึ่ง
กับเด็กน้อย ครับ
ครับ เด็กคนนี้ครับมันแปลกตรงที่ว่าพ่อชัยบอกว่าเขาแต่งตัว
ใส่ผ้าสีแดงนะบ่นุ่งเสื้อ
ครับ ก็คือคล้ายๆกุมารครับ
คนโบราณนะครับคนโบราณ
ครับ คุณพ่อชัยบอกว่าคล้ายๆกุมารทอง
ครับผม
ครับ ก็คือแต่ส่วนไอ้คนแก่ผู้หญิงก็คือ คุณพ่อชัยจะเรียกว่าเป็น
ยายเฒ่า แม่โตแม่เฒ่าผู้เฒ่านะผีเขาเอิ้นย่างามว่าซั่นนะ
ครับ ครับ ก็คือภาษาอีสาน
ครับผม แม่นภาษาโบราณเฮา
ครับอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าญางามครับ
ย่างาม ครับ
แล้วก็ผีน้อย
ผีน้อย
ครับ แต่ผีน้อยเนี่ยถ้าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือกุมารทอง
กุมารทองครับผม
ครับ ในระหว่างที่คุณพ่อกำลังสิเปลี่ยนน้ำแจกันอยู่ครับ เพิ่นก็บอกให้คุณพ่อเนี่ย
ครับ
ไปเบิ่งเลขธูปที่คุณพ่อจุดไว้
แม่น
ครับ แล้วก็คุณพ่อก็เลยไปเบิ่งครับ เห็นเลขสีแดงจึงครึ่งเลยครับ คือ186ครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ อันนี้ก็คือความฝันของคุณพ่อชัยครับ
ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเล่ามาก็ลองพิจารณาดูครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต่องวดของคุณพ่อครับ ก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะพ่อ
แม่น เพราะว่าก็ไปวัดซุเซาหั่นล่ะไปจังหันวันจวนไปอันนี้ซุเซาหั่นล่ะไปนำวัดนำวาว่าแต่ว่าพ่อก็สิไปหลายบ้านหลายวัดนั่นนะ
ครับ
ไปหม้องเพิ่นมีพระพุทธรูปหยังคันบ่มีคนบูรณะเช็ดถูทำความสะอาดพ่อก็ไปปัดกวาดเช็ดถู
ครับ
ถวายน้ำแล้วก็ล้างแจกันเอาดอกไม้ไม้ใส่ถวายไว้นำพระพุทธรูปนั่นล่ะถึงว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเฮาก็ปฏิบัติ
ครับ ครับ
คุณงามความดีกับตัวเจ้าของเองกับพระพุทธศาสนานำครับผม
ก็คือเรื่องจริงก็ทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ครับเป็นปกติครับผม
ครับ แต่มาฝันในลักษณะแบบนี้อีก
มาฝันว่าอันนี้นะไปถวายจังหันแล้วก็มียายกับเด็กน้อย ไปนั่งขมาดล้อมขณะที่พระสัน
ครับ
พ่อกับไปเฮ็ดหน้าที่ของพ่อคือไปเปลี่ยนน้ำแจกันทำความสะอาดพระพุทธรูปถวายน้ำสะอาดสะอาดหน้าพระพุทธ
ครับ
ทำประจำเฮ็ดประจำครับ
ครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับครับท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเล่ามาก็คือความฝันครับให้พิจารณาดูเนาะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มี
ครับ
FC ใจดีครับท่านผู้ชมครับก็คือ พี่มนครับก็คือคุณมนเนาะครับได้ฝากเงินมาให้คุณพ่อชัยครับตัวผมเองก็ได้นำมามอบให้คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับที่เมตตาแล้วก็ให้กำลังใจคุณพ่อชัย
ครับครับ ครับผม
ครับคุณพ่อครับ ขอบคุณคุณมนนะครับผม
ครับก็ขอให้ครอบครัวของคุณม่นมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เด้อให้รุ่งเรืองใสเหลือมเด้อลูกหลานเด้อสา
ครับสาธุครับ
ครับ
สำหรับ FC ทุกๆท่านเนาะครับที่เบิ่งคลิปนี้ครับนำตัวเลขของพ่อชัยไปประกอบการเสี่ยงโชคครับขอให้ได้เงินได้ทองครับขอให้โชคดีทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับเห็นคุณพ่อว่า มีพญาพร้อม
ครับ
ก็ส่งท้ายก่อนปิดคลิปครับพ่อ
ครับก็ขอฝากพี่น้องเฮานั่นล่ะทุกข์ยากร้อนญ้อนน้ำและไฟทุกข์ยากร้อนญ้อนบ่มีไผเบิ่งไผ มีเฮือนบ่มีคนอยู่มีข้าวบ่มีคนกินก็ขอให้เบิ่งให้แนมกันเด้อพี่น้องให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นสุผู้สุคนลูกหลานห่างไกลจาก สิ่งมึนเมาจากของที่ม่านที่เอามาใส่มาสู่ลูกหลานเฮาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยห่างไกลสุผู้สุคนเด้อสา
ครับสาธุครับพ่อ